สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับ คือ Rockfordfosgate นะครับ จัดอยู่ในกลุ่ม Punch Series นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Free Load ไม่ต้องใช้ไฟเข้าไปเลี้ยงครับ ก่อนที่จะเข้าลำโพงเดิมนะครับ เข้า amplifier ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกไปจะได้กำลังขับถึง100 วัตต์เลยนะครับ นี่ก็คือใบ certificate นะครับ วัดได้ 118 วัตต์นะครับ มาดูกันครับ นี่หน้าตาแค่นี้เองครับ เท่ากับ กล่องบุหรี่ครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ง่ายๆเองครับ หลักการทำงานก็ นะฮะ ลำโพง OEM นะครับ ออกจากนี่เข้านี่เราก็จะได้กำลังขับ 100 วัตต์ทันทีเลยนะครับ เหมาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งไม่ต้องการสูญเสียพลังงานไปกับการที่จะใส่แอมป์ใหญ่นะครับ นี่คือตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูครับว่าใช้งานอย่างไรและเสียงนั้นเป็นอย่างไรครับ สักครู่เดียวครับ เอาละครับนะครับ ตอนนี้ผมต่อทดลองให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ ในการทำงานของ Rockfordfosgate PM 100 คูณ 1นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับรถไฟฟ้าเรือและมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ต้องต่อไฟเข้าไปเลี้ยงครับ ไปชมกันเลยครับ
My love,
นี่ครับ เอาสัญญาณจากลำโพงเดิมครับ
my darling,
วนเข้าตัวแอมนะครับ แล้วก็ออกไปหาลำโพงนี้ครับ ที่ผมจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ
I've hungered for
นี่ครับ100 วัตต์มาแล้วครับ
your touch
ลำโพงเดิมนั้นไม่สามารถทนกำลังขับได้สูงถึงขนาดนี้นะครับ
a
ก็ทำให้ dynamic นั้น
no
ดีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าอัปเกรดลำโพงใหม่นั้นมาเต็มแน่นอนครับ
And time
ไปฟังข้างนั้นดูครับ
goes by so slowly
นี่ครับ
and turns into so much.
ลำโพงเดิมครับ
Are you
นี่ฮะ ฝั่งนี้ครับ
still more?
ถ้ามาฟังจริงนั้นได้เห็นถึงความแตกต่างเลยครับว่าฝั่งโน้นเสียงอิ่มกว่าเยอะครับ
I need
นี่ฮะ
you.
ผมพากลับไปฝั่งโน้นอีกครั้งหนึ่งครับ
I need you know. Godspeed your love.
นี่ครับ ง่ายนิดเดียวครับรถไฟฟ้าครับ ไม่ควรพลาดครับในราคานะครับ ชุดหนึ่งซ้ายขวาครับ 16,800 บาทครับ วันนี้ผมต้องลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ